อ๋อ กินชาเขียวสักแก้วหรือเปล่าเราจะกินอะไรดี เออ แคนตาลูป เออเอาแคนตาลูปให้ รอบรอบ นี่คนเยอะอันนี้ก็ประทานโทษนะคะวันนี้ก็มีดาราเข้ากล้องคนที่นะคะพาชม นี่ค่ะนี่บรรยากาศรอบๆของเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ เมื่อกี้คำแปงก็เพิ่งออกจาก เรียบค่ะก็จะไปโอนที่วันนี้ค่ะ โอนที่ให้เรียบร้อยวันนี้ก็เลยมาเซ็นทรัลก่อนที่จะไปกรมที่ดินนะคะ ตอนนี้ในขณะที่รอลูกชายลูก อืมค่ะโอ้อาหารน่ากินโอ้ปลาหมึกย่างน่าทานจังเลยค่ะ วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทำธุระนะคะ ลูกชายก็ไม่รู้อยู่จุดไหนของเซ็นทรัล การกินเยอะมากค่ะ แต่ถ้าจะลงไปก็กลัวตามหาแม่ไม่เจออีกนะคะ เห็นไหมคะด้านด้านล่างของคำแปงคำแปงอยู่ชั้นสองนะคะท่านขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเห็นไหมคะ นะคะพาชม นี่ค่ะนี่บรรยากาศรอบๆของเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ เมื่อกี้คำแปงก็เพิ่งออกจาก เรียบค่ะก็จะไปโอนที่วันนี้ค่ะ โอนที่ให้เรียบร้อยวันนี้ก็เลยมาเซ็นทรัลก่อนที่จะไปกรมที่ดินนะคะ ตอนนี้ในขณะที่รอลูกชายลูก อืมค่ะโอ้อาหารน่ากินโอ้ปลาหมึกย่างน่าทานจังเลยค่ะ วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไทยก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะคะปล่อยให้แม่ ยืนรอค่ะในขณะที่เรายืนรอคำแปงก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆของเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะอันนี้ก็อยู่เซ็นทรัลนะคะพาชม นี่ค่ะนี่บรรยากาศรอบๆของเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ เมื่อกี้คำแปงก็เพิ่งออกจาก เรียบนะเที่ยวเซ็นทรัลค่ะอันนี้เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะคนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้คำแปงก็ อ่ามาทำธุระข้างนอกนะคะสวัสดีค่ะวันนี้คำแปงก็พามาเซ็นทรัลนะคะ อ่า ลูกชายปล่อยไว้ <laughs> ไม่รู้ว่าลูกชายอยู่ไหนนะคะวันนี้คำแปงก็พาเพื่อนๆมา นี่เซ็นทรัลค่ะในขณะที่เรารอลูกชายนะคะ มีกระลานเนาะบริเวณรอบๆนะคะ นี่ค่ะด้านล่าง ก็ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมนะคะไว้เจอ โอ้ของกินด้านล่างเยอะมากเลย ดูนะคะอันนี้ก็ อันนี้มาเซ็นทรัลกับลูกชายค่ะ มา นี่ค่ะด้านล่าง ก็ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมนะคะไว้เจอ เที่ยวเซ็นทรัลค่ะอันนี้เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะคนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้คำแปงก็ อ่ามาทำธุระข้างนอกนะคะเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะตอนนี้คำแปงก็อยู่เซ็นทรัลนะคะพาชมบรรยากาศรอบๆเซ็นทรัลนะคะ อันนี้โซนด้านล่างเห็นไหมคะ ล่าง นะคะก็จะไปโอนที่วันนี้ค่ะ โอนที่ให้เรียบร้อยวันนี้ก็เลยมาเซ็นทรัลก่อนที่จะไปกรมที่ดินนะคะ ตอนนี้ในขณะที่รอลูกชายลูกพี่สัก แก้วหน่อยนะ อ๋อ กินชาเขียวสักแก้วหรือเปล่าเราจะกินอะไรดี เออ แคนตาลูป เออเอาแคนตาลูปให้ทันขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเห็นไหมคะ ร้อยแล้วนะคะทำแล้วก็จะไปต่อที่กรมที่ดินค่ะ วันนี้คำแปงเพิ่งออกจากจุดนี้นะคะ เราก็จะไปต่อที่กรมที่ดินนะคะเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะตอนนี้คำแปงก็อยู่เซ็นทรัลนะคะพาชมบรรยากาศรอบๆเซ็นทรัลนะคะ อันนี้โซนด้านล่างเห็นไหมคะ ล่าง สวัสดีค่ะวันนี้คำแปงก็พามาเซ็นทรัลนะคะ ลูกชายปล่อยไว้ ไม่รู้ว่าลูกชายอยู่ไหนนะคะวันนี้คำแปงก็พาเพื่อนๆมา นี่ค่ะด้านล่าง ก็ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมนะคะไว้เจอนะคะเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะตอนนี้คำแปงก็อยู่เซ็นทรัลนะคะพาชมบรรยากาศรอบๆเซ็นทรัลนะคะ อันนี้โซนด้านล่างเห็นไหมคะ ด้านล่าง รอบๆ อันนี้คนเยอะอันนี้ก็ประทานโทษนะคะวันนี้ก็มีดาราเข้ากล้องคนที่การกินเยอะมากค่ะ แต่ถ้าจะลงไปก็กลัวตามหาแม่ไม่เจออีกนะคะ เห็นไหมคะด้านด้านล่างของคำแปงคำแปงอยู่ชั้นสองนะคะชายก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะคะปล่อยให้แม่ ยืนรอค่ะในขณะที่เรายืนรอคำแปงก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆของเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะอันนี้ก็อยู่เซ็นทรัลก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะคะปล่อยให้แม่ ยืนรอค่ะในขณะที่เรายืนรอคำแปงก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆของเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะอันนี้ก็อยู่เซ็นทรัล เที่ยวเซ็นทรัลค่ะอันนี้เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะคนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้คำแปงก็ อ่ามาทำธุระข้างนอกนะคะทำธุระนะคะ ลูกชายก็ไม่รู้อยู่จุดไหนของเซ็นทรัล แล้วพาชม นี่ค่ะมีบรรยากาศรอบๆของเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ เมื่อกี้คำแปงก็เพิ่งออกจาก เรียบนะ เที่ยวเซ็นทรัลค่ะอันนี้เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะคนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้คำแปงก็ อ่ามาทำธุระข้างนอกนะคะวันนี้ก็มากับลูกชายแต่ว่าเห็นว่าขึ้นไปชั้นสาม ทำเคสโทรศัพท์ให้แม่ยืนรอ นี่ค่ะด้านล่าง ก็ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมนะคะไว้เจอ รอบๆ อันนี้คนเยอะอันนี้ก็ประทานโทษนะคะวันนี้ก็มีดาราเข้ากล้องคนร้อยแล้วนะคะทำแล้วก็จะไปต่อที่กรมที่ดินค่ะ อันนี้คำแปงเพิ่งออกจากจุดนี้นะคะ เราก็จะไปต่อที่กรมที่ดินร้อยแล้วนะคะทำแล้วก็จะไปต่อที่กรมที่ดินค่ะ อันนี้คำแปงเพิ่งออกจากจุดนี้นะคะ เราก็จะไปต่อที่กรมที่ดินนะคะวันนี้ก็มากับลูกชายแต่ว่าเห็นว่าขึ้นไปชั้นสาม ทำเคสโทรศัพท์ให้แม่ยืนรอ อ๋อ กินชาเขียวสักแก้วหรือเปล่าเราจะกินอะไรดี เออ แคนตาลูป อ๋อเอาแคนตาลูปให้ อืมค่ะโอ้อาหารน่ากินโอ้ปลาหมึกย่างน่าทานจังเลยค่ะ วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กันอยู่ที่กรมที่ดินนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ทำธุระนะคะ ลูกชายก็ไม่รู้อยู่จุดไหนของเซ็นทรัล ทำธุระนะคะ ลูกชายก็ไม่รู้อยู่จุดไหนของเซ็นทรัล ร้อยแล้วนะคะทำแล้วก็จะไปต่อที่กรมที่ดินค่ะ อันนี้คำแปงเพิ่งออกจากจุดนี้นะคะ เราก็จะไปต่อที่กรมที่ดินนะคะก็จะไปโอนที่วันนี้ค่ะ โอนที่ให้เรียบร้อยวันนี้ก็เลยมาเซ็นทรัลก่อนที่จะไปกรมที่ดินนะคะ ตอนนี้ในขณะที่รอลูกชายลูก บรรยากาศรอบๆในขณะที่เรารอลูกนะคะ ในขณะที่เรารออาหารพี่สัก แก้วหน่อยนะ ร้อยแล้วนะคะทำแล้วก็จะไปต่อที่กรมที่ดินค่ะ อันนี้คำแปงเพิ่งออกจากจุดนี้นะคะ เราก็จะไปต่อที่กรมที่ดินนะคะสวัสดีค่ะวันนี้คำแปงก็พามาเซ็นทรัลนะคะ ลูกชายปล่อยไว้ ไม่ <laughs> รู้ว่าลูกชายอยู่ไหนนะคะวันนี้คำแปงก็พาเพื่อนๆมา เที่ยวเซ็นทรัลค่ะอันนี้เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะคนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้คำแปงก็ อ่ามาทำธุระข้างนอกนะคะอ๋อ กินชาเขียวสักแก้วหรือเปล่าเราจะกินอะไรดี เออ แคนตาลูป อ๋อเอาแคนตาลูปให้กันอยู่ที่กรมที่ดินนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ท่านขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ท่านขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ท่านขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ค่ะ โอ้ของกินด้านล่างเยอะมากเลย ดูนะคะอันนี้ก็ อันนี้มาเซ็นทรัลกับลูกชายค่ะ มา นี่ค่ะด้านล่าง ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมนะคะ ไว้เจออ๋อ กินชาเขียวสักแก้วหรือเปล่าเราจะกินอะไรดี เออ แคนตาลูป เออเอาแคนตาลูปให้ใครก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะคะ ปล่อยให้แม่ ยืนรอค่ะ ในขณะที่เรายืนรอคำแปงก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆของเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ อันนี้ก็อยู่เซ็นทรัลก็ไม่รู้ว่าไปไหนนะคะ ปล่อยให้แม่ ยืนรอค่ะ ในขณะที่เรายืนรอคำแปงก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆของเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ อันนี้ก็อยู่เซ็นทรัล เที่ยวเซ็นทรัลค่ะ อันนี้เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้คำแปงก็ อ่ามาทำธุระข้างนอกนะคะ นี่ค่ะด้านล่าง ขอบคุณเพื่อนๆในการรับชมนะคะ ไว้เจอนะคะเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ ตอนนี้คำแปงก็อยู่เซ็นทรัลนะคะ พาชมบรรยากาศรอบๆเซ็นทรัลนะคะ อันนี้โซนด้านล่างเห็นไหมคะ ด้านล่างของเซ็นทรัลนะคะ เที่ยวเซ็นทรัลค่ะ อันนี้เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้คำแปงก็ อ่ามาทำธุระข้างนอกนะคะ บรรยากาศรอบๆในขณะที่เรารอลูกนะคะ ในขณะที่เรารออาหาร เที่ยวเซ็นทรัลค่ะ อันนี้เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้คำแปงก็ อ่ามาทำธุระข้างนอกนะคะนะคะพาชม นี่ค่ะนี่บรรยากาศ